ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ข้าพระพุทธเจ้า นายมงคลบางกุล นายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ พร้อมด้วยคณะผู้บริหารสมาชิกสภา ข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่องค์การบริหารส่วนตำบลแม่ปะ กำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชน หัวหน้าหน่วยงานราชการรัฐวิสาหกิจเอกชน และประชาชนชาวตำบลแม่ปะทุกหมู่เหล่าต่างรู้สึก ทุกโศกและอาดูรเสียใจเป็นล้นพ้น ต่อการเสด็จสวรรคต ในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนับเป็นวันที่ความโศกเศร้าเข้าปกคลุมในจิตใจของปวงข้าพระพุทธเจ้า และประชาชนชาวไทยทุกคน ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายขอตั้งจิตปฏิญาณด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จะน้อมนำแนวทางพระราช พระบรมราโชวาท พระราชดำรัสและพระราชดำริที่ได้เคยพระราชทานไว้เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในการปฏิบัติงานและตั้งใจมั่นในการปฏิบัติหน้าที่ราชการ เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ท้องถิ่น แก่ประเทศชาติและประชาชนสืบไป พร้อมถวายคำปฏิญาณเพื่อรวมพลังแห่งความภักดี ข้าพระพุทธเจ้า นายมงคลบางสกุล จะซื่อตรง หกจงรักภักดี ต่อพระมหากษัตริยาธิราชเจ้า ทุกพระองค์ ในพระบรมราชจักรีวงศ์ จนกว่าชีวิตจะหาไม่ ข้าพระพุทธเจ้า จะปฏิบัติตาม หน้าที่พลเมือง เคารพกฎหมาย รักษาทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม จะใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติ เพื่อการพัฒนาประเทศ อย่างสมดุล และยั่งยืน ทั้งจะร่วมกันปฏิรูปประเทศ และสนับสนุน ให้มีรัฐบาล ที่เป็นประชาธิปไตย ปกครองประเทศ ด้วยหลักนิติธรรม และธรรมาภิบาล เพื่อประโยชน์สุข ของประชาชนชาวไทย ข้าพระพุทธเจ้า จะเป็นคนดี มีคุณธรรม ร่วมกันนำพาประเทศชาติ ไปสู่อนาคตที่ยั่งยืน สงบสุข สันติสุข จะรู้รักสามัคคี เพื่อชาติ ศาสน์กษัตริย์ และประชาชนตลอดไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอภาวนาตัวว่า จะพัฒนาตนเอง เพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิต เพื่อเป็นพลัง ที่ยั่งยืน ในการพัฒนาประเทศต่อไป ข้าพระพุทธเจ้า ขอถวายสัตย์วาจา จะประพฤติปฏิบัติ ตามรอยพระยุคลบาท และศาสตร์ของพระราชา ผู้ทรงธรรม น้อมนำพระราชดำรัส ดำเนินตามพระราชกรณียกิจ และเชิญพระราชพระราชคุณธรรมจรรยา มาเป็นแนวทางการดำรงดำเนินชีวิต ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจ พอเพียง ด้วยความเพียรอันบริสุทธิ์ เพื่อสืบสาน พระบรมราชปณิธาน เพื่อความสุข ความเจริญ ของข้าพระพุทธเจ้า และเพื่อความมั่นคง มั่งคั่ง ยั่งยืน ของราชอาณาจักรไทยสืบไป
ของแผ่น